ขอเปิดเผยว่าพิจารณาตัวเองได้ว่าบางทีก็อาจจะผิดแต่ให้รู้ว่าผิดถ้าเขาบอกว่าพิจารณ์พระจ้าอยู่ว่าผิดให้ขอทราบว่าผิดตรงไหนถ้าไม่ทราบเดือดร้อน ฉะนั้นก็ที่บอกว่าการวิจารณ์เรียกว่าละเมิดประมาั์ละเมิดให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาเริ่มเมิดผิดเขาก็ถูก,ถ,กถูกประชาชนบ่มคือเป็นเรื่องของ ขอให้รู้ว่าเขาวิจารณ์อย่างไรถ้าเขาวิจารณ์ถูกเขไม่ว่าแต่ถ้าว่าวิจารณ์ผิดไม่ดีแต่เมื่อบอกว่าไม่ให้ใหวิจารณ์ไม่ให้ละเมิดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญไว้อย่างนั้น mm. ก็ลงท้ายก็เลยพระมหากษัตริย์ก็เลยลำบากแย่ yeah. อยู่ในฐานะลำบากเพราะแสดงให้เห็นว่า ้าไม่ให้วิจาร์ก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่เรต้องวิจาร์ต้อง,ต,องต้องละเมิดแล้วไม่ให้ไม่ให้ละเมิดพระเจ้าอยู่หัวเสียพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนไม่ดีซึ่งถ้าคนไทยด้วยกันก็หนึ่งไม่กลา้าสองไม่เอ็นดูพระเจ้าอยู่หัวไม่ ไม่อยากละเมิดแต่มีคฝ่ายชาวต่างประเทศมีบ่อยๆละเมิดก็ะจะอยู่ละเมิดเดอะคิงแล้วก็กหัวเราะย่อว่าเดอะคิงนี่เดอะคิงของไทยแลนด์คิงของยู่คิงของพวกพวกคนไทยทั้งหลายนี่เป็นคนแย่ละเมิดไม่ได้ ในที่สุดถ้าละเมิดไม่ได้ก็เป็นคนเสียเป็นคนที่เสียฉะนั้นก็บางโอกาสกว่าขอให้ละเมิดจะได้รู้กันว่าใครดีใครไม่ดีนี่พูดเลยเถิดพูดมากไปแต่บ่าคนที่อยู่ข้างหน้านี่ไม่ต้องไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่ได้มีความผิดคนที่นึกว่ามีความผิดพยักหน้าพยักหน้าว่ามีความผิดจริงๆความที่มเขาไม่มีความผิดคนที่มาก่อนมีความผิดแล้วตัวที่คนที่พยักหน้าเนี่ยไม่ได้แก้ไขทิ่ผิดตรงนี้ ไม่ได้แก้ไขลบลบความรับผิดชอบมันเป็นอย่างนั้นคือมันในเมืองไทยนี่คนไหนที่ทำอะไรไม่เคยเขาร่องคอ้ร้อย,อยก็ลาออกลาออกแล้วไม่มีอะไรผิดเลยแม้จะทำอะไรผิดอย่างมาก ถ้าเป็นข้าราชการก็เรียกเขาเขากระทรวงขากระทรวงเขาเขากรุงเทพแล้วก็หมดเรื่องนานๆที่มีเขากุกนี่พูดอย่างนี้ชักจะหนักจใจคาว่เาเรียกเขากรุงเทพแล้วเขาคุกแต่มีที่เกิด เกรื่องเข้าคุกแต่ยังไงก็ตามเข้าคุกแล้วถ้าเป็นการละเมิดละเมิดพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เองเดือดร้อนเดือดร้อนไหลาทางทางหนึ่งต่างประเทศก็บอกเมืองไทยนี่พูดวิจารณ์พระเจ้าพระมหากษัตริย์ไม่ได้ว่าวิจารณ์ไม่ได้เขา ็เข้าคุกมีที่เข้าคุกเดือดร้อนกับพระมหากษัตริย์ต้องบอกว่าเข้าคุกแล้วต้องให้อภัยบางที่เขาด่าเราอย่างหนักหนักด่าเราอย่างหนักฝรั่งเขาบอกว่าในเมืองไทยนี่พระมหากษัตริย์ทุกทุกดา่าเข้าคุกที่จริงควรจะเข้าคุกแต่ว่า เพราะฝรั่งบอกอย่างนั้นก็ไม่เห็เขาไม่มีใครกล้าเอาคนที่ดา่าพระมหากษัตริย์เขา้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อนเขาหาว่าพระมหากษัตริย์เป็น,เป,น,เ,ปนเป็นคนที่ไม่ดีอย่างน้อยน้อยที่สุดก็เป็นคนที่จักะจี้คือจักะจี้ ใครมาว่าอะไรสินิดก็บอกให้เขาคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เขาคุกตั้งแต่สมัยราชการก่อนๆเป็นกบฏก็ยังไม่จับใส่คุกไม่ลงโทษราชการที่หกท่านไม่ลงโทษไม่ได้ลงโทษผู้ที่เป็นกบฏ มาตึงตระทีถ่ถึงต่อมารัชกาลที่เก้าเนี่ยใครเป็นกระบฏซึ่งก็ไม่เคยมีแท้แท้ที่จริงก็ทำแบบเียไม่ให้เขาคุดให้ปล่อยหรือถ้าถ้าเขาคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เขาคุกก็ ไม่ไม่ไม่ฟ้องเพราะว่าเดือดร้อนผู้ที่ถูกด่าเป็นคนที่เดือดร้อนอย่างที่ถูกที่คนที่ละเมิดพระมหากษัตริย์นั่นะ่ะแล้วก็ถูกทำโทษไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อนพระมหากษัตริย์เดือดร้อน อันนี้ก็แปลกคราวนี้นักกฎหมายก็ชอบให้ให้ฟ้องให้จับเข้เขาคุกอันนี้นักกฎหมายก็สอนสอนนายกบอกว่าต้องต้องต้องฟ้องต้องต้องโทษก็ดีขอสอนนายกว่าใคร บอกว่าให้ลงโทษอยาลงโทษเขาลงโทษไม่ดีลงท้ายไม่ใช่นายกเดือดร้อนแต่พร,ระมหากษัตริย์เดือดร้อนอาจจะอยากให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนไหมไม่รู้นะเขาทําผิดเขาด่าในเขาด่าพระมหากษัตริย์ เพื่อที่จะให้พระมหากษัตว์เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าใครมาด่าเราชอบไหมไม่ชอบแต่ว่าถ้านายกเกิดเกิดให้ลงโทษแย่เลยแล้วนกันกกฎหมายต่างๆก็จะให้ลงโทษคนที่ดา่าในคนที่ดา่าพร,ร,ระมหากสัตว์ ทำไปทำมาเลยจะต้องเอาเขาดา่านายกถ้าดา่านายกนายกเดือดร้อนเนียไม่ควรจะเดือดร้อนแต่ถ้าดา่านายกพระมหากษัตริย์ก็ไม่ไม่เดือดไม่เดือดร้อนเพราะว่าเป็นเรื่องของนายกแต่ถ้าเขาดา่าพระมหากษัตริย์น,นายกเดือดร้อน เพราะว่าต้องเป็นคนจัดการมันยุ่งอย่างนี้กฎหมายแล้วก็ก็สอนสอนนายกว่าอย่างนั้นสอนนายกว่าใครใครมาด่าเราเราต้องต่าเขามัน,ม,นมันไม่ดีนี่พูดชักจะไม่ดีเพราะว่าชักจะ เป็นส่วนตัวแต่ว่าเราเองก็ไม่ไม่ขอบอกว่าควรจะทำอะไรควรจะรู้นักกฎหมายก็ต้องรู้ว่าทำอะไรถูกอะไรผิดไม่ต้องพูดทุกวันทุกวันทุกวันที่จริงเขาไม่ได้พูดทุกวันแต่เขาทำเทปเอาไว้หรือทางดีบดีแล้วก็แจกทั่ว แจกทั่วให้ลงท้ายคนก็ฟังดูเขาเอือมกันนะที่ไปแก้แก้ตัวแทนนายกวันนี้เราขึ้นมานี่เราแก้ตัวแทนนายกเพราะว่านายกไม่ผิดนายกทำได้ทุกอย่าง